สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านฮะอยู่กับผมนิด DUMP TRUCK THAILAND มาตามติดชีวิตช่างเอี่ยวอยู่กันที่ประโคนชัยครับวันนี้ มาติดตั้งแตรให้กับทีมงาน
เราไม่เงียบ
ไม่ได้ตั้งเตร
ไป
พี่ดูแขนนะ
โทษได้เหยียบเท้า
ถ้าผู้ช่วยพี่ทำอยู่ตอนนี้ก็เดี๋ยว
อยู่กับ ผม เหมือนบ่นว่าเราไม่ได้มาช่วยอะไรเนาะ
อืม
อยู่กับทีมงานพงศกรฮะอยู่หน้าวัดใหญ่
เอานี่คือแตงโมเลยนะ
ประโคนชัย
เดี๋ยว
เดินทางมาไกลครับวันนี้จากท่าตูมนะ
ใส่งั้นเองดีกว่า
มาติดตั้งแตรให้กับทีมงานนะฮะ บริการทุกระดับประทับใจ ไปทุกที่ทุกจังหวัดที่มีงาน
กินเงินได้ในสามสิบวัน จริงอ่ะ
แล้วก็ ไปทั่วรัฐอาณาจักรฮะในประเทศไทยไปได้ทุกที่
อะไรนะเขาพูดว่าอะไร
อย่าง เอฟ ซี จากเชียงใหม่โทรมาให้ติดตั้งก็ไปเนาะ
ไปต้องต้องสิบตัวขึ้นไปเลย
อ๋อ ผมว่าตัวเดียวก็ไป
ตัวเดียวไปราคามันเป็นนี่
ราคามิตรภาพครับเนาะ
ตามระยะทางน่ะ
ไม่ใช่ถนนมิตรภาพนะราคามิตรภาพ
พี่ผมว่าจะให้พี่เอาไปติดแต่รถจักรยาน
ราคาทุกระดับประทับใจ บริการ
ร้อยสิบเจ็ดทางตัวเดียวให้แกติด
ถึงที่ ที่มีงานก็ติดต่อสอบถามมาได้ฮะ
ไม่แน่หรอกอีกสักพักเดี๋ยวไปดูนะเดี๋ยวมีทำ
ก็มีอุปกรณ์แล้วก็ทุกอย่างครบครันพร้อมติดตั้งและก็ใช้งานได้ทันที
สร้างรถที่หนึ่งอะลมเต็มถังอะ
อยากได้เสียงแบบไหนจัดให้ ไม่มีขัดฮะนอกจาก ตามงบตามงบของลูกค้าดีกว่าเนาะ
พี่เป็นไรปวดหัว
อะไร
อ๋อ ไปแล้ว
อะไรเนี่ย
ไม่เหมือน เหมือนชิโดเขาป้องงานให้ยังไงไม่รู้ เขามีงานหินงานทรายตลอดเลย
อันนั้นเขาเรียกว่า solenoid solenoid อะไร
ซื้ออะไร
solenoid valve ฮะ
นี่เสื้อผมจะใส่ยางขนาดนี้
เมื่อวานนี้ผมลืมซื้อนั่นให้เมียผมเหรอเมียผมสั่งแหวนอ่ะ
ก็มาติดตั้งแตรแตรด่วนนะฮะ ช่าง
โอ้
ลูกค้าต้องต้องต้องระบุยี่ห้อไหมว่าอยากได้ยี่ห้อไหน
ลูกเดียวพี่ใส่ได้นี่ไม่ใช่ใส่ไปตั้งข้อมือ
หรือว่า
มันเป็นซีโรย
แล้วแต่แล้วแต่ลูกค้า
โอ้ขาแหวนช้างไม่ใช่น้อยเลยพี่
ของผมใส่ของ
เป็นของแบรนด์ของตัวเองเลย
แบรนด์แบรนด์บ้านโป่งอย่างเดียว
อ๋อโอ้
เอ๊ะ ตามนี้แล้ว พันสเต็ปแล้วก็ขัน
เราก็จะมีทีมงานนะคอยติดตั้งก็ service ถึงที่ฮะเนาะ
ครับต้องไปไหนไปกันครับ
แม่นปะ ใช่
พี่นิด
อะไร
พี่แกว่าแกจะสั่งแหวนช้างอ่ะ จะให้เมียแกใส่ใส่ใส่ที่ทั้งตัว นี่ดูขาช้าง
ไม่น่ามาแกเลย
เออเดี๋ยวพาไปดูตำแหน่งฮะที่เราต่อแยกวาล์วลมนะฮะตรงนี้ ตอนนี้ช่างเขาเอาตรงนี้นะออก ถามว่าลมตรงนี้พอไหม ถามช่างแล้วช่างบอกว่าพอ เพียงพอ
ไปปุ๊บเราก็รัดสาย
ก็อย่าเพิ่งรัดอย่าเพิ่งรัด
แล้วเข้าตรงไหน
แล้วก็พันปะติดแล้วก็ มาตามนี้
แยกจุดลมจากตรงนี้ฮะตรงวาล์วตรงนี้น่าจะเป็นเบาะเบาะลมนะ
ตรงนี้ปุ๊บแล้ว
นี่นี่นี่แอบแอบแอบตรงนี้
แล้วก็ลอดใต้ท้องฮะ
แล้วเข้าไป จะมีรูเข้า
แล้วก็ลอดสายตรงนี้ไปเลย
เออลอดขึ้นข้างบนเลยใช่ไหมอ๋อโอเค
ตำแหน่งสายลมที่เราจะเดินไป ลอดใต้หัวเก่งนี้ แล้วก็ขึ้นตรงไอ้ไส้กรองข้างในแล้วขึ้นไปข้างบน
ผมตัดคลิป แล้วพี่ค่อยเอาไปต่อได้เลย
ไอเซแม่งอะไร
ก็
โคตรขึ้นไปอ่ะ
จุดแยกลมก็สามารถแยกได้ตรงนี้นะฮะแต่ก็เสียเวลาในขั้นตอนการทำเพิ่ม ต้องใส่สามทาง แล้วก็ต้องขันตรงนี้ออกมันก็จะยุ่งยากฮะ ช่างเอี่ยวก็เลยให้ไปต่อแยกลมตรงนี้ฮะ
ขนาดคลิปผมเนี่ยผมทาฝากโรงมาเมื่อวาน
แยกลมตรงลมที่เอ่อน่าจะเป็น เบาะนั่งฮะเบาะนั่งคนขับแยกลมฝั่งนี้ โอ้
ครับพี่
สุดยอดแล้ว
ผมมาเป็นลูกมือเซียเอียวนะ
แซมวิ่งไม่หยังเนี่ย
มาเป็นลูกมือเพื่อน
มาสอน
การยัดสายครับ
มาดูแนวทางการยัดสายนะครับ
หรือไม่หรือไม่ก็ หรือไม่ก็ไว้สอดไล่ไปก่อนเลยก็ได้ แล้วไปถึงข้างบนแล้วเราค่อยไล่กลับมาคืนเอาสายรัดไล่กลับมาคืน
อ๋อ
อันนี้ก็ดึงไปว่านั่นน่ะส่งไปแล้ว
นี่ นี่นี่รอด
เออ
ยืดซัวเลยวะ
นายขึ้นไปก่อนเลย
เอ็งก็สอดตรงนี้ก่อนมา
เดี๋ยววะ
อันนี้คือตำแหน่งที่เราเดินนะฮะ โอ้วุ่นวายเลยวันนี้ <laughs> มาทำคนเดียวจะคล่องมือนะแต่ถ้าหลายคนเนี่ยวุ่นวาย <laughs> อะไร
โอเคใส่แล้วไม่ใส่ตรงถัง
ไม่ติดแต่สามปาก
สามปากก็ไว้ข้างหน้าเลยจะไปย้ายอะไรไง
ตามป่าผมก็จะแยกวาล์วตรงนี้แหละ
นนท์ นายนนท์
อันนั้นเรียกมา
ไอ้มี่เอาแต่ไหม
ตำแหน่งของสายลมแล้วก็ต่อสายไฟขึ้นไปข้างบนนะเพื่อจะจ้ำกับตูด
อันนี้บอก
นั่นแหละ มีแต่ลูกมือนะเนี่ยโอ้โห ลูกน้องเป็นโขลงแล้วนะ
ใส่อย่างนี้ใช่ไหม ฮะ แต่ต้องให้เจทำขาให้ก่อนนะ
มันไปก่อนเลยเดี๋ยวขับไป
ก็นั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะใส่อย่างนี้ไปก่อน
ครับ
แล้วก็เผื่อสายลม
แมน
จะ
ถึกแล้ว
เอาสายรัดรัดไว้
ใส่รัดรัดไปก่อนไปเอาอย่างนี้ไปก่อน หรือจะเอาตรงกลางก่อน
ตรงนี้แหละ
เอาข้างนี้ก่อนเลยนะ
จ้ะ
แล้วก็เอาห้อยลงมาก่อน
กระเทินกระเทินก็ไม่ต้องทำขาหรอก
เออใส่นี่เลยพอดีเลย เนี่ยนะ สายรัดรัดเลยง่าย
ง่ายวะไม่ง่ายวะ
เขาก็บอก
บอกยิ่งเงี้ยเลย
อะไรก็บอกอะไรก็บอกง่ายๆอะไรง่ายๆหน่อย
เชือกฟางไง
ไอ้สมาร์ทจริง เชือกกล้วยมัดเลยสมาร์ทจริง
เอาเอาเพชรกล้วยวะ
เออ อ่ะ ไอ้ถ้าเวลาน่าจะยืดยาวถ้าทีมงานเยอะเงี้ย <laughs> แล้วมารู้ยำนองสิ ก็เดี๋ยวผ่านซับนะแปลนะ พนักงานเยอะก็จะวุ่นวายนะจะติดตั้งยากนิดนึง
แพ้กล้วยเนาะ
อืม
เกียรติก็บอกมา
อะไร อ่ะ วัดระยะสายลมมาเดินใต้หัวเก๋งนะลอดไอตัวหม้อกรองดูดเนี่ยมาข้างล่าง
ไอ้หิ้งสายรัดมา
แล้วก็วัดระยะสายฮะมาเข้ากับวาล์วแยกลมตรงนี้ฮะ ตัวนี้เราใช้วาล์วแยกลมตรงนี้นะฮะนี่ ง่ายๆเลย ไม่ได้ต่อที่ถังอ่ะต่อที่ตรงนี้ เพราะว่าลมนี้ก็มาจากถังฮะ เดี๋ยวเราติดตามผลงานครับ
วันเจอเจอแต่น้อยลาคุยช่างเอี่ยว
ทำไม
โอ้สามท่าไม่ได้ ผมเปิดเตะเดิมให้
มีลูกมือฮะ
ด่าคุย
ก็ช่างเอียวก็มาที่ประโคนชัยฮะอยู่หน้าวัดใหญ่ตรงนี้
กินแล้วเราแบบ
ท่านใดสนใจก็มาใช้บริการได้ฮะ
บางคนในก้มกราบเลยอ่ะพอแต่ข้า
เรียกได้ตลอด จะใกล้ไกล ไปได้ทุกที่ฮะ
นี่รัดไปเรื่อย
ลูกมือก็แซมวิ่ง
ไล่ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะสุดข้างใน
อาฮิงคนหนึ่งก็เสียเอกนะฮะ
สู้ตอนรถแห่ไม่ได้แล้วรถเกียร์เนาะ
นี่เรามา
ยืนหน้ารถด่าคุยเลยอ่ะ
ตรงนั้นไม่ต้องหรอกนี่มาผูกตรงนี้นี่ข้างล่าง
วันนี้มาติดตั้งแตรให้กับรถล้อนะของทีมงาน พงศกร ไหน เทเลอร์ไปไหนนี่
ได้รถเกี่ยว
ที่ลพบุรีนะ
ไอ้วัน
ยังไม่มา
เอารถเกี่ยวไปลงอยู่
โอ้เมื่อวานขับผ่านมาเห็นเท่ว่าจะมาลงถ่ายนะ ไปเมื่อจะไป
ไม่ลงหรอก
เมื่อจะไปขี่ช้างเนาะ
ไม่บอก จะส่งไว้จะไปก่อน
อ่ามารับชมกันต่อครับ ในเรื่องคุยกับฮิง
พี่ไปรีวิวไม่โคหวานเลย
ไอ้หิงเอาไอ้นั่นมาดิ
คัตเตอร์
คัตเตอร์
เห็นไหมช่างเอียวไม่ต้องพูดพี่พูดแทนเลยคัตเตอร์ สายรัดมาด้วย
แล้วนั่นที่นู่นเลยดิ
อะไร
ทำไมจะของ
โอ้ มันเหมือนอะไร บาดขา
เออโดนเลยเขา
วัดเรียบร้อย
ปัก
ไปมาเมื่อเช้าป่ะ
ตักบาท
ยาวนะ
ลงต้องช่วยไอ้เซนใส่เฉยเลยนะเนี่ย
เออแซมมันเข้าท่าจบเรียนช่างมาไงวะเนี่ย
ดูเลย
ไม่ได้อยู่ชายทะเลหรอก
ช่างเขาไม่ได้สอนติดใจดิ ไอ้เจ๊มางี้อีกเลย
ที่สายไฟอยู่ไหน
ไอเอ็กเอาสว่านมาหน่อยดิ ไอ้ดอกไอ้นั่นแหละ
ดอกเจดีย์
ไอ้นี่นี่เออ
มา
เอาพี่ เอาพี่นิด นิด ไปดึงสายสายไฟไปก่อน
เราต้องช่วยเขาครับเดี๋ยวก็ว่าเราไม่ทำอะไร
พอพอพอ ในเจดี
โยโย่ What's my bunch? โยโย่ What เจ
ลูก ลูกมือเราสี่สามคนฮะสี่สามสิบสอง ค่าแรงพันสองวันหนึ่ง วันละสี่ร้อย ไม่ต้องเสียบไหน
แล้ว
เดี๋ยวหาตำแหน่งเสียบนะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเสียบ ก็หาตำแหน่ง
อย่าลืมรัดทางนี้ด้วยเนอะ
หาตำแหน่งที่ มันดูพอดีอ่ะ
ใช่ใช่
ที่มันยืดหยุ่นได้นะ เอาแบบพอดีไม่สั้นเกิน ว้า อ่าเสียบ stopper นะแล้วก็เก็บสายให้เรียบร้อย
ตรงนี้เด้อ
เคเบิล tie
เราจะรู้นี่นะ
รัดตรงนี้เด้อ
ก็มัด cable tie เก็บรายละเอียดเรียบร้อยครับ ดูคลิปนี้เนี่ยต่อเป็นเลยเนี่ยนี่
ต่อ cable tie ใช่ไหม
ใช่มัด cable tie
เฮ้ยนี่มือกู ออกว่ะ
อ๋อเหรอ เดี๋ยว ไฟล่ะ
โอ้ตายแล้ว
กาเหมือน
นี่มันไม่ดี
นี่เลย
เอาดิ
มันนี่เลย
เอาเถอะ
มันนี่เลยนาย
เอามา
นี่นาย นายนี่เลย
อย่าตัดจำเกิน
เห็นไหมพี่หาตำแหน่งได้พอดีเป๊ะเลยนี่
ขันกูตัดประจำก็ว่ากูซัวตัวเนาะ
เฮ้ย
ไม่ต้องกลัวว่า cable tie เรามีเยอะนะสองเส้นเลย
เอาฟรี
มันจะได้สวยๆเออไม่ต้องรัดแข็งมากพอดีพอดี เออสายไฟก็จะขาดตรงนี้ด้วยอันนึง อืม
ของฟรีเนาะ
เพื่อความสวยงามเนี่ยตรงนี้
เราไม่ได้ซื้อหรอกรับเยอะ
รัดเลยไม่ใช่ของเราเนี่ยนะ เออนั่นแหละ คือเราทำเราติดตั้งระบบให้ลูกค้าเนี่ยคือเน้นคุณภาพ ความเรียบร้อยความสวยงาม
แต่เราเน้นปริมาณดิ ไม่ไม่ค่อยเน้นคุณเนาะ
มันไรไม่ว่าชื่อข้าต้องดังใช่ไหม
นี่แหละนี่แหละ นี่จะเป็นการเริ่มต้นนะฮะการติดตั้งแตรนะ
เราสายนี่เนาะ
เดี๋ยวแกเอาไปเอง มันไรไม่ว่าชื่อข้าต้องดัง
ระวังมือนาย ทีมงานของเราเนี่ยทำงานเป็นทีมฮะ ขอโทษด้วยนะเช็ดหน่อย
เร็ว กำไหมฮะ
นายลมเสร็จแล้วเก็บสายลมนี่นายนะ อันนี้เสร็จแล้วฮะ อ่าเดี๋ยวเราเก็บสายลมต้องเก็บเป็นระเบียบอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสายมันจะหักนะ นี่ฮะ
มันต้องอยู่ที่ของมัน
ติดตามตอนต่อไปฮะ
ตอนนี้ก็ไล่สายเรียบร้อยครับ
นี่ฮะ ตัวนี้เรียกว่า solenoid valve สอง
ชิวชิวชิว ชิว
เอ๊ะทำไมมือเหมือนสั่นๆวะ
ไม่ได้ถอน
วันนี้ลูกน้องเยอะจัด
ชิวชิว ชิว ไล่สายเนาะ
อะไร นั้นเรากำลังเจาะตัวใส่สวิตช์ฮะ นี่เลย
แล้วพุ้ยเสียมหัวเองเหรอ
มึงหัวเราะทำไมหิงใครมึงหัวเราะ
เออเออ
ใช่ป่ะ
เออ
ใช่ป่ะ
เฮ้ยเกิดมาก็ผิดแล้วเองอะ
เพราะว่าเขาไม่ได้ซื้อเสียงแต่
โอ้หัวลากาเซีย
ช่างเตี้ยเหรอ
คำดำแล้วนึง
ช่างเตี้ยเหรอ
จะบอกเป็นเตี้ยไหน
เออ เตี้ยนู่นเลย
เตี้ย
ใส่สอง
อ๋อ
สายสองนะ
ใส่สอง
แสดงว่าไม่สูง
ไม่สูง
อืมทั้งที่แบบ
ตัวเตี้ยตัวน้อยๆอ่ะ
ไม่ค่อยสูง
ใช่
ที่ผมสั้นๆยาวๆอ่ะ
ขี้ช้างมาว่ะขี้ช้างมาโอ้โห เด็กใหญ่น้ำตารถเมา ไอเซมช้างตื่นอะไรไม่รู้น่าจะ
แม่งโอ้โหกลัวใช่ไหม
<coughs> มันเจอนานเจอหัวกิ้งกือ
เหรอ
เจอกิ้งกือ
ใช่ไหม นั่นแหละถ้ามันกลัวมันจะอย่างนั้นแหละแล้วมันก็จะตีงวงปอกปอกปอกเออนั่นแหละนั่นแหละถ้าช้างถ้าช้างมันกลัวน่ะ
เออ กลัวกลัว อืม
มันจะร้องกันเนี่ย
เสียง
แล้วก็ตีงวงมัน
เจ็บ
เสียง เสียงคำรามนะ
ใช่
กลัวเลย
ช้างไม่กลัวแตรเนาะไม่ตื่นเนาะ
ไม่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 
มันชินนะมั้งเนาะ
แต่เอียบอยู่จนชินแล้ว
ผมว่าจะ
หรือว่า
ติดตั้งเตรบนช้างอยู่เนี่ย
หมอ
เออ
แมปช้างไม่พอเนาะติดตั้งแตรด่วนด้วยเนาะ โอ้รับประทานน้ำอ่ะ
ใส่ถังลมไม่ช้างเลยทีนี้
พูดเยอะเจ็บคอ
บีบ บีบบนนั้นเลยเนาะ
คอแห้ง
ขี่ช้างไปตั้งแต่แต่ เท่นะพี่เอ้ยได้แล้วกับเต้นเนี่ยใส่แบตสิบสองสิบสองโวลต์อีก
ลูกหนึ่งเลยใส่ข้างหลัง
เออ ลูกหนึ่งเลย เอามาบ้า พี่ทำคลิปแบบเนี้ยติดตั้งแต่ให้ช้างนะ
เออเมื่อ ถ้าถ้าถ้าเหมือนจูเนียร์นะถ้าเหมือนอูจูเนียร์เห็นไหม
ฮะ
โอ้ไอเตรนั้นก็ได้นะ
แต่
ไอเตรเหลืองอ่ะ
เออ นั่นเลย
มันไม่ต้องใช้อะไรเลย
เออ
น่าจะไฟหน่อย
ใช้แต่เบ็ด
ไอ้แตรรถไฟนั่นนะ
ติดตั้งนั่นเลย
เออ
แต่แต่แต่
ไม่งั้นเราซื้อเตรหอยมาก็ได
เอ้อเนาะ
เออ
สาวชายเนาะ
ปองปอง ช้างเรา
โอ้โห ซี เอ็กซ์ สุดยอดเลยว่ะ ซี เอ็กซ์ ตัวนี้มีขั้วไหมฮะ มีขั้วไหม
นี่
มีไหมมีมีต้องแยกขั้วบวกลบไหมหรือว่า
แยกเอง
หรือว่ามันเป็นขั้ว
ครับ
เป็นขั้วไฟอย่างเดียว อันไหนบวกฮะ
มันแค่ขั้วที่ใส่นั่นน่ะ
บอกบอกหน่อยอันไหนบวกอันไหนบวก ไหนรู้ได้มีสัญลักษณ์ไหมอ๋อ อันนี้ก็เป็นลบ
เป็นขั้วที่ใส่นั่นนะพี่
บวกบวกนี้ก็ไปผ่านสวิตช์อีกทีหนึ่ง
แต่ ใช่แต่ถ้าสมมุติถ้าผมต่อต่อสายไฟเหมือนกัน อ่าสีดำสีดำสีดำเนาะ แล้วเราไป ไปลองดู
มีปากแบนตัวเล็กไหม
กับแบตเตอรี่ อ่าเดี๋ยว ถ้าถ้ามันดังเป๊ก บางถ้ามันดังเป๊ก ถ้าไฟมันไม่โชว์เราก็สลับสลับสาย
อืม
เออถ้ามันดังเป๊กแล้วไฟโชว์อ่ะมันจะออกสีแดง ไม่สีแดงก็สีฟ้าไม่สีฟ้าก็
สีเขียว
สีน้ำเงินสีเขียวอะไรประมาณนี้
แปลว่ามันทำงานปกติ
อ่านั่นก็คือสายบวก
ถูกขั้ว
ทุกขั้วแต่ถามว่าสลับกันได้ไหมได้ไม่ช็อต
เหมือนมันทำไฟเหมือนมันย้อนกัน
ใช่แต่แต่ไอตัวนี้ไม่สว่างแค่นั้นแหละถ้าอยากให้สว่างก็สลับสายเขาแค่นั้นเอง
อืม
ง่ายๆครับ
โอเคครับ
ไอ้ฟองอันเล็กมีไหม
เอฟ ซี ดูคลิป
ฮะ
แต่ฟองอันเล็ก
นี้นี่ต่อแตรได้เลยเนาะ
นี่ไง มันเข้าได้
แต่จะดังไม่ดังเพราะไม่เพราะก็ต้องเซตระบบอีกทีหนึ่งเนาะ ต้องให้ช่าง คอยเซตหรือว่าตั้งค่าแตรทีหนึ่งอยากได้เพราะนะ หรือต้องเปิดเปิดเพลงบอก
เพราะ
ไอ้แตรมันเพราะไหม
เพราะอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแตรมันเพราะไหม มันดังดิ จะเพราะยังไงอะ
มันต้อง เพราะอะไร เหตุใดเธอต้องไป
เมื่อวานเนี่ย พี่ไอซ์เขาไหมคอสามชาติตลอดทางวันอ่ะ
อะไร ไม่อายหรอ
คอสามจ่าอัดสามเหรอ ไอ้นั้นยิ้มยิ้มแบบยิ้มแบบแห้งๆอ่ะอะไรวะ
งงอ่ะ เฮ้ยเขาทำอะไรวะคอลูกปืนหรือว่าไงวะ
เอาสามจ่า สามเม็ดหรือเปล่าพี่
แว่นตายี่ห้ออะไรยังกับคัมภีร์เลยรู้จักคัมภีร์ไหม
สามร้อยกว่านะพี่
ไม่ไม่ได้ถามราคาโอ้นี่โพลารอยด์นะนี่
พี่ไม่ได้ถามราคาเพราะแต่ผมอยากบอก
<laughs> โพลารอยด์นะนี่
นี่ต้องให้แซม
ไปฮะเดี๋ยวรอติดตามฮะ
ติดตามเลยพี่
ติดตามตอนต่อไป คลิปนี้ตอนนี้ร้อนฮะเดี๋ยวรอเซตแล้วก็เซตตั้งระบบแป๊บหนึ่งฮะ เตรียมอุปกรณ์ เดี๋ยวรอฟังเสียงฮะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ ลากันเพียงเท่านี้ก่อนฮะได้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ